สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าปัญหาของความดันที่สูงขึ้น ว่าความดันที่สูงขึ้นในระยะยาวเนี่ยจะมีผลกระทบกับเราหรือว่าทำให้เราเนี่ยเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรบ้างในอนาคต ที่ผมยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดเนี่ยเพราะว่ามีคนไข้หลายๆคนนะครับเข้ามาตรวจสุขภาพ โดยที่ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร พอวัดความดันแล้วสูง ก็จะงงๆนิดนึงว่าก็เราไม่ได้เจ็บป่วยอะไร เป็นแค่ระดับความดันที่สูงขึ้น แล้วถ้าความดันที่สูงขึ้น มันจะยังไงต่อ เราจำเป็นต้องกินยาด้วยหรอ เพราะเราไม่ได้มีการผิดปกติอะไร ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันนะครับ ว่าเราไม่ได้เจ็บป่วยอะไร แล้วทำไมต้องกินยา ความดันโลหิตสูงเนี่ยถือว่าเป็นภัยเงียบ คำว่าภัยเงียบก็คือว่า ความดันที่สูงขึ้นในหลอดเลือดเราเนี่ยนะครับ ไม่ทำให้เรามีอาการผิดปกติอะไร ยกเว้นเสียแต่ว่าความดันนั้นสูงมากนะครับ อันนั้นเรียกว่าสูงแบบวิกฤต ถ้าสูงมากจนกระทั่งมีผลกระทบกับปัญหาในสมอง คนไข้ก็จะมีการทางสมองได้นะครับ ในวันนี้เราก็จะพูดถึงความดันสูงทั่วๆไป ซึ่งความดันสูงทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่ได้ก่อให้เกิดอาการอะไร บางคนเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าปวดหัวน่าจะมาจากความดันสูง มันถ้าไม่ได้ปวดหัว ก็แสดงว่าความดันไม่สูง ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ ที่เรามาฟังนะครับว่าความดันที่สูงมีผลกระทบอะไรกับร่างกายของเรานะครับ ให้นึกภาพเหมือนลักษณะหลอดเลือดในร่างกายเราเนี่ยเหมือนกับท่อประปา ในร่างกายเราก็จะมีหลอดเลือด ซึ่งต้องไปเลี้ยงเนื้อเยื่อตามร่างกายทั่วตัว นั้นหลอดเลือดนี้ก็จะไปถึงอวัยวะไปถึงเนื้อเยื่อทั่วร่างกายนะครับ ไม่เป็นหลอดเลือดที่ตา หลอดเลือดที่สมอง หลอดเลือดที่หัวใจ หลอดเลือดที่ไต หลอดเลือดที่แขนขา นะ มันหลอดเลือดทั่วร่างกายเนี่ย พอความดันในหลอดเลือดเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ คำว่าเปลี่ยนแปลงก็คือความดันที่สูงขึ้น ให้นึกภาพเหมือนท่อประปานะครับ ให้เปรียบเทียบหลอดเลือดเหมือนท่อประปา เวลาความดันในท่อประปาที่สูงขึ้น ก็เหมือนกับความดันโลหิตที่สูงขึ้น งั้นเวลาผนังหลอดเลือดหรือผนังท่อประปาเนี่ยได้รับแรงดันที่สูงขึ้น อาจจะความดันสูงขึ้นเป็นครั้งคราว หรือว่าความดันสูงขึ้นตลอดเวลา ความดันสูงขึ้นเป็นครั้งคราวก็อาจจะพบในคนไข้ที่เป็นภาวะความดันสูงชั่วคราว อย่างที่ผมเคยเล่าในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือเป็นความดันที่สูงในบางช่วงบางเวลา เช่น เวลาที่เครียด เวลาที่นอนไม่หลับ เวลาที่มีความวิตกกังวลนะครับ ความดันก็สูง แต่พอหลังจากที่ภาวะเครียดต่างๆเนี่ยหายไป ความดันก็จะลดลง ในขณะที่คนไข้ที่มีความดันสูงตลอดเลย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นโรคความดันสูง ดังนั้นเนี่ยต่อให้จะเป็นภาวะความดันสูงชั่วคราว หรือว่าเป็นโรคความดันสูงก็ตาม เรานึกถึงตรรกะนะครับว่าก็ คุณจะความดันสูงชั่วคราว หรือว่าความดันสูงตลอดก็แล้วแต่เถอะ แต่สิ่งที่ผลลัพธ์ออกมาก็คือว่าความดันในหลอดเลือดเนี่ย มีความดันที่สูงขึ้น เมื่อความดันที่สูงขึ้น ก็ทำให้ผนังต้อง ถูกกดดันจากแรงดันนะครับ แรงดันก็จะมากระทำที่ผนังหลอดเลือด ลองนึกภาพนะครับว่าหลอดเลือดทั่วร่างกายเราเนี่ย มีแรงดันที่กด อยู่ตลอด มันผนังหลอดเลือดก็ถูกทำลาย เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ผนังหลอดเลือด ที่เราเรียกว่าความเสื่อมของผนังหลอดเลือด เมื่อหลอดเลือดเกิดความเสื่อมเกิดขึ้น ก็จะมีไขมันเข้ามาเกาะตามหลอดเลือด บางคนก็จะมีหินปูนเข้ามาเกาะตามผนังหลอดเลือด ก็เหมือนจะเป็นคล้ายๆกับ ตะกอนที่เข้ามาเกาะสะสมที่ผนัง เมื่อผนังมีการหนาตัวหนาตัวมากขึ้น ค่อยๆสะสมมากขึ้น ก็จะทำให้ รูของหลอดเลือด ถูก ผนังหลอดเลือดที่หนาตัวเนี่ย กีดขวาง ก็จะเกิดภาวะหลอดเลือดตีบ ถ้าหลอดเลือดตีบที่สมอง ก็ทำให้เกิดอัมพาต หลอดเลือดที่จอประสาทตา ก็ทำให้ จอประสาทตามีปัญหา หลอดเลือดที่หัวใจตีบ ก็ ทำให้มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อใจขาดเลือด มีอาการแน่นหน้าอก นะครับ หรือถ้าหลอดเลือดตีบที่ไต ก็จะมีปัญหาเรื่องของไตวาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ความดันโลหิตที่สูงขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ คนไข้ไม่ควรนิ่งนอนใจนะครับ เพราะความดันที่สูงขึ้นแต่ละครั้งนั่นหมายความว่า หลอดเลือดทั่วร่างกายกำลังถูกทำลาย จากการที่ว่าความดันสูงเนี่ยเป็นภัยเงียบ การที่ความดันสูงเป็นภัยเงียบก็แสดงว่าเวลาที่ความดันสูงเราก็จะไม่มีอาการ การที่คนเราไม่มีอาการเนี่ยก็ทำให้เราลืมที่จะกินยา ลืมที่จะดูแลตัวเอง ลืมไปว่าความดันเราสูง นั้นเนี่ยหลายคนก็เข้าใจผิด คิดว่าโรคความดันสูงไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่ได้กินยา พอเวลาผ่านไปนานๆ ความดันที่สูง ก็ ทำให้ผนังหลอดเลือดเกิดการตีบ เห็นตัวอย่างหลายเคสนะครับว่าคนไข้มาโรงพยาบาลด้วยเรื่องของอัมพาต พอเราถามประวัติย้อนหลังไป ก็หลายคนนะครับที่เป็นความดันโลหิตสูง แล้วก็ไม่ได้รักษา พอมารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็เป็นอัมพาตไปซะละ ครับดังนั้นนะครับถ้าเรารู้ตัวว่าความดันเราสูงและจะสูงชั่วคราวหรือว่าสูงตลอดก็ตามเนี่ย เราก็จะต้องมีความตระหนักแล้วก็ให้ความสนใจกับระดับความดัน ให้มากยิ่งขึ้น การวัดความดันที่บ้านแล้วก็ติดตามดูการเปลี่ยนแปลงอย่างใกล้ชิดเนี่ย จะทำให้เรา สามารถที่จะ ควบคุมระดับความดันได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับการรักษาความดันหรือว่าการปฏิบัติตัวเพื่อให้ระดับความดันลดลงเนี่ยผมก็ได้เล่าไปในคลิปที่ผ่านๆมาถ้าสนใจลองย้อนกลับไป รับชมรับฟังกันดูนะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ